ดูทามะสวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่สวนชัยอีกแล้วนะคะใกล้จะสิ้นปีแล้ววันนี้วันก็วันที่21แล้วนะคะอีกเท่าน่าวันที่หนึ่งเชติงอ๋อจริงสิสิน้งาน้า,ามาแพ้แล้วบอกจะมาดีอยางอานจะไรดีเฮียเจียเบะคาดทางมาบอกไปนะ ลับปอะยจ้าเลี่ยรัปอะยจ้าเขาแลนาจิเลวเนี่จ้าหรอกชาสวยนะคะชารอบสุดท้ายของปีแต่เหมือนว่าปีนี้น่าจะมีเก็บทั้งปีเลยอันนี้ก็ตัดแต่งกินชาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องเอาไว้ยัดเข่าในของนายเขาเนี่ยอุจจจจยะยังโมเด็กไม่ได้อุจุจจ

เอ right ๊ดยตอนนีจะกลัดตกนลมาดีเนาะนี่ตกล้วจัมาดีเราว่างกันรอเหจะโบนาอยจะาเลยตัวงเนรออโบ่เอล้วนะจีนเนาะไปกินข้าวเติมพลังกันข้าวจะใจมาเดียวจะใจจะจกะต่อเนี่ยจต่อมัมือ่ะ โอ้ชาของเราสวยงามมากชาสวยมากแ้เราบนหนลุมย้ว กินข้าวจ้ากินข้าวมีมาม่าด้วยนะคะแม่แัวเนอหัวแหลเราเทจิ้งเหาออ้เอวาเทจิ้อะไรเจินเขาบดด้วเนอแล้ว่มมาม่ายกกูถ่ายจากมาม่าปล่อยโยนๆแล้วจ้าในนี้เราแกงผักกินกันนะคะอันนี้กับข้าวของเราน้กินมากนะครับออจารย์ควรอะไรหมันก็ล่ดมคุณมด้วยเด็กคุณเดว เลคุมเลน่เลคุมเลนุ่แลคุมกินส้มโอจ้ากินส้มโอส้มโอจามาดีสีชมพูสีแดงเรต้องเรียวว่าสียอะไรอะจเลีขาสียจเลีขาบียเลยบียเลยขวาเบอะเยเนสเลปูอกับเบยจีมู้เลยกบเจสีเล็บจายู่วะจ้าเียเียมังกันละบยกัน

เขียนข้าเติมพลังศึกแล้วก็มาเก็บชาต่อนะคะถ้าพอจะต่อมาเต้จะสนะ่เอน่าจะจีชช่วยอะไรอยมาพยายามนะปอบมายาะ่อจละโอ๊ยนี่ชาสวยมาก 어, 오, 오. 라 오. 오, 오. 오, 오. 오. 10คน, 오. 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 지

เอาไปโล่แล้วก็จิ้มน้ำพริกกินนี่อร่อยมากมปูในสับพ,พิ่หลายุนนะครับมาสินอบอลลอะบอลลองอืเฮ้ยบักนเจบอลน่ะมาชินมาเบี่จดงอะอืมมาชินมาแบะเป็นภาษาไทยสิไปไห 就这点那个伢子也做伢好不？阿臭不些咯？有嘛的？哎，哥还是阿公来谈嘞，有嘛的做做吧。就在这公来谈嘞，把那老虎来你买哦，你有嘛的做做些咯？我伢子好把的做做也想些些咯。天哪！我伢子做做也想了。

去挖藍的牛奶操你女友走了是吧感覺你夠打著 la suis très bien, je suis très bien, bien, je suis très bien, je pas très bien, je suis très bien, je suis je suis très bien, je suis très bien, je วัวแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วเาลอยอ <No ยู่เออรอเออรอกลับบ้านแล้วเาลอยอยู่เออรอเฮ้ยลูกเป็นผ้าช็ดน้ำผอ้งเยสิกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว Tino, tia, je, ja, ja, jele, jele, tino, tira, ya, bele, je, je. Ima, tino, ya, ya, bele, nga, ya, mo, de, da. Ola, ola, bele, de. Iba, iba, kwe, bang, holo, ocha, ozo, te, ase, ale.